สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครับ การเรียนกีตาร์โฟล์กหรือกีตาร์โปร่งกับครูกีตาร์เราจะนำทุกคนมาที่เรื่องของคอร์ดบาร์ นะครับหรือคอร์ดทาบนั่นเอง คอร์ดบาร์หรือคอร์ดทาบก็คือคอร์ดที่เราใช้นิ้วนะครับทาบไปบนสายทั้ง6สายนิ้วชี้นะครับบีบลงไปนะครับที่ช่องไหนก็ได้ แล้วใช้อีก3นิ้วที่เหลือกดคอร์ดนะครับ เสียงของคอร์ด หรือชื่อของคอร์ดก็จะเปลี่ยนไปตามช่องที่เรากด นะครับ ซึ่ง ชื่อคอร์ดเหล่านั้นนะครับเขามักจะเปลี่ยนแปลงไปตามโน้ตที่เรากดสาย 6 กับสาย 5 ยกตัวอย่างเช่นครูจับคอร์ด G ที่เป็นคอร์ดทาบหรือคอร์ดบาร์ที่ช่องที่ 3 พอครูเลื่อนการจับคอร์ดรูปแบบนี้ไปที่ช่องที่ 5 เขาจะกลายเป็นคอร์ด A ไปที่ช่องที่ 1 เขาจะกลายเป็นคอร์ด F กดเหมือนเดิมทุกอย่างครับแค่เปลี่ยนช่องชื่อคอร์ดก็เปลี่ยนไปแล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่า กดช่องต่างๆจะเป็นชื่อคอร์ดอะไร วันนี้เราต้องมาเรียนภาคทฤษฎีกันนิดนึงครับ ทฤษฎีมีอยู่ว่าครับนักเรียนจะต้องฝึกโน้ตสาย 5 กับสาย 6 หรือสาย 6 กับสาย 5 ให้ได้ก่อนครับ ครูขึ้นโน้ตมาให้ตรงนี้นะครับชุบ สาย 6 นั้นเริ่มต้นได้จากโน้ต E ครับ คราวนี้การดีดครูจะไม่ใช้ปิกดีดนะครูจะให้นักเรียนเอามือดีดนะครับโดยที่ให้นักเรียนเอานิ้วชี้วางไว้ใต้สาย 3 นิ้วกลางวางไว้ใต้สาย 2 แล้วก็นิ้วนางวางไว้ใต้สาย 1 ทำมือกำมือหลวมๆแบบนี้ครับนะเหมือนเรากดไลค์นะครับหรือเมล็ดฟักทองตามมือนะครับ3นิ้วเราวางที่สาย 3 2 1 ตามลำดับแล้วเราจะเอานิ้วโป้งดีดครับโดยการดีดหมุนนิ้วโป้งเป็นวงกลมครับดีดออกไปข้างนอกเราจะไม่กดนิ้วให้โดนสายถัดไปแบบนี้นะครับเราจะดีดออกไปเลยสาย 5 ก็เช่นกันครับเราก็จะดีดออกไปเลย สาย 6 เริ่มต้นจากโน้ต E ครับสายปล่อยหรือสายเปิด ให้นักเรียนใช้นิ้วชี้กดช่องที่ 1 ของสาย 6 ครับและให้นักเรียนพูดว่านี่คือโน้ต F ต่อไปให้นักเรียนใช้นิ้วกลางกดช่องที่ 3 ของสาย 6 และพูดว่าโน้ต G แล้วใช้นิ้วก้อยกดที่ช่องที่ 5 ของสาย 6 พูดว่าโน้ต A E F G A ใช้นิ้วให้ถูกด้วยนะครับ E ปล่อย F นิ้วชี้ G นิ้วกลางแล้ว A นิ้ว ก้อย ในทางการเล่นกีตาร์นั้นเขาจะไม่เรียกนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยครับซึ่งมันจะงงนะครับเราจะเรียกนิ้วชี้ว่านิ้วหนึ่ง นิ้วกลางว่านิ้วสองนิ้วนางว่านิ้วสาม นะครับแล้วก็นิ้วก้อยเรียกว่านิ้วสี่ E สายปล่อย F ใช้นิ้ว1กดช่องที่ 1 G ใช้นิ้ว2กดช่องที่ 3 แล้วก็ A ใช้นิ้ว4กดช่องที่ 5 และให้นักเรียนเลื่อนนิ้วชี้ไปที่ช่องที่ 7 ครับนี่คือโน้ต B พูดว่า B และใช้นิ้ว 2 ครับ หรือนิ้วกลางกดที่ช่องที่ 8 ครับ เรียกว่าโน้ต C และใช้นิ้วก้อยครับ กดที่ช่องที่ 10 ครับ เรียกว่าโน้ต D แล้วเลื่อนนิ้วก้อยไปที่ช่องที่ 12 ครับ พูดว่าโน้ต E ทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้ครับ E F G A B C D E ให้ฝึกให้คล่องครับ และให้สังเกตนะ E กับ F เขาจะเป็นโน้ตที่ติดกันนะครับ จะชิดกันนะครับ แต่พอ F ไปหา G เขาจะข้ามไป1ช่อง นี่คือโน้ตที่ห่างกัน1เสียงนะครับ แล้วก็ G ไปหา A ก็จะข้ามไป1ช่อง นี่หมายถึงโน้ตที่ห่างกัน1เสียง โน้ตที่ห่างกัน1เสียง ช่องที่อยู่กึ่งกลางครับ เขาจะมีชื่อได้2ชื่อ ในเชิงขาขึ้น E มาเจอ F สูงกว่า F เราเรียกว่าโน้ต F sharp sharp คือสูงขึ้นครึ่งเสียงครับ อีกในแง่มุมหนึ่งครับ ถ้าช่องที่ 3 คือโน้ต G โน้ตช่องที่ 2 คือโน้ตที่ต่ำกว่าโน้ต G ไปครึ่งเสียงครับ เราเรียกว่าเขาว่าโน้ต G flat เพราะฉะนั้นโน้ตในช่องที่ 2 จะมี 2 ชื่อนะครับ ตามแถบด้านล่างนี้ครับ F sharp หรือ G flat โน้ตแบบนี้เขาเรียกว่าโน้ต N harmonic เป็นโน้ตที่มีเสียงเหมือนกันครับ แต่มี 2 ชื่อ N harmonic E F G กึ่งกลางคือ F sharp กับ G flat E F G A กึ่งกลางระหว่าง G กับ A คือ G sharp หรือ A flat E F G A A ไปหา B กึ่งกลางระหว่าง A ไปหา B คือ A sharp หรือ B flat คือช่องที่ 6 นะครับ สังเกตอีกที่ B ไปหา C ทำไมมันติดกัน B ไปหา C เขาเรียกว่าโน้ตที่ห่างกันแค่ครึ่งเสียงครับ เขาจะอยู่ช่องติดกัน ดนตรีสากล E F และ B C ติดกันนักเรียนจำไว้ นอกนั้นห่างกัน1เสียงหมดเลยครับ C ไปหา D กึ่งกลางระหว่าง C กับ D ก็คือ C sharp หรือ D flat ส่วน D ไปหา E กึ่งกลางระหว่าง D ไปหา E ก็คือ D sharp หรือ E flat นั่นเอง แต่ครูจะไม่สอบให้นักเรียนกดโน้ตที่เป็น sharp หรือเป็นแฟลตนะครับ ครูจะให้นักเรียนจำเฉพาะโน้ตที่เป็นโน้ตปกติเท่านั้น เดี๋ยวพอ sharp flat นักเรียนก็ใช้หลักการที่ครูนูนสอนหาได้เองเลยนะครับ E F G A B C D E นี่คือสาย 6 ท่องให้ได้ครับ ต่อไปสาย 5 ครับ เริ่มจาก A A ไปหา B หา 1 เสียงครับ ข้ามช่องที่ 1 ไป 1 ช่อง ใช้นิ้ว 1 กดช่องที่ 2 B ไปหา C ห่างกันแค่ครึ่งเสียงครับ ติดกัน ใช้นิ้ว 2 กดช่องที่ 3 C ไปหา D ห่างกัน 1 เสียงครับ ใช้นิ้วก้อยหรือนิ้ว 4 กดช่องที่ 5 สาย 5 เป็นดังนี้ครับ A B C D ต่อไปเลื่อนนิ้วชี้ไปช่องที่ 7 ครับ E D กับ E ครับช่องที่ 5 ไปหาช่องที่ 7 นะครับข้ามช่องที่ 6 ไป 1 ช่องเพราะมันห่างกัน 1 เสียง ต่อไป E ไปหา F ติดกันใช้นิ้ว 2 กดช่องที่ 8 ได้เลยครับ F ไปหา G ข้ามไป 1 ช่องครับเพราะมันห่างกัน 1 เสียง แล้วเลื่อนนิ้วก้อยไปที่ช่องที่ 12 ครับ สังเกตง่ายๆกีตาร์โฟล์กช่องที่ 12 เขาจะมีจุดสัญลักษณ์ไว้ 2 จุด ช่องที่ 12 นี้คือโน้ตที่เป็นเสียงเดียวกันกับสายเปิด นะครับ เช่นสายเปิดสาย 6 คือ E ช่องที่ 12 ก็คือ E เขาเรียกว่า 1 ช่วงเสียงครับห่างกัน 1 ช่วงเสียงหรือ 1 octave สาย 5 เป็น A ช่องที่ 12 ของสาย 5 ก็เป็นโน้ต A เช่นกัน ครูจะไล่สาย 6 กับสาย 5 นะครับ ให้เรียนฟังอีกครั้งใช้นิ้วให้ถูกด้วยนะครับ E F G A เลื่อนนิ้วชี้ไปช่องที่ 7 ครับ B C D แล้วก็เลื่อนนิ้วก้อยไปช่องที่ 12 ครับ E สาย 5 ครับ A B C ติดกัน แล้วก็ D เลื่อนนิ้วชี้ไปช่องที่ 7 ครับ E F ติดกัน G แล้วก็เลื่อนนิ้วก้อยไปช่องที่ 2 A E F G A B C D E A B C D E F G A ฝึกซ้อมโน้ตนี้ให้คล่อง แล้วมาเล่นให้ครูดูมีคะแนนให้ครับ เราจะเอาโน้ตที่เราไล่ได้นะครับ ไปหาชื่อคอร์ดของคอร์ดบาร์ ขึ้นมาแล้วครับทูชแน่ คอร์ดบาร์ที่โน้ตหลักอยู่บนสายที่ 6 ของกีตาร์นะครับ คอร์ดเหล่านี้จะมีวิธีการกดทั้งหมดอยู่ 5 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 ครูเรียกว่าคอร์ด major ครับ เช่นครู กดเลยที่ช่องที่ 3 ครับ แบบที่ 1 จับแบบนี้ครับ นิ้วชี้ทาบไปครับ แล้วนิ้วกลางวางไว้ที่สาย 3 แล้วก็นิ้วนางวางที่สาย 5 แล้วนิ้วก้อยวางที่สาย 4 รูปแบบนี้เราเรียกว่าคอร์ด major กดช่องที่ 3 โน้ตสาย 6 ช่องที่ 3 คือโน้ต G เราเรียกว่าคอร์ด G major ได้ G major แล้วคอร์ดต่อไปเขาเรียกว่า major 7 ใช่ไหมครับ M A J O R แล้วก็เลข 7 อ่านว่า G major 7 ปรับใหม่ครับ กดแบบนี้วางนิ้วใหม่ เสียงก็เป็นลักษณะใหม่ เรียกว่า G major 7 ที่เรียกว่า G เพราะว่าสาย 6 ช่องที่ 3 คือโน้ต G คอร์ดต่อไปกดแบบนี้ครับ ยกออกก่อนครับ นิ้วยังทาบไว้ช่องที่ 3 ครับ นิ้วชี้วางที่สาย 3 นะครับ นิ้วนางวางที่สาย 5 เรียกว่าคอร์ด dominant 7 หรือ G7 หรือ G dominant 7 นั่นเอง คอร์ดลักษณะที่ 4 ครับ ยกออกก่อนนิ้วชี้ยังทาบช่องที่ 3 เหมือนเดิมครับ ใช้นิ้วนางวางที่สาย 5 นิ้วก้อยวางที่สาย 4 เรียกว่าคอร์ด minor ตรงนี้ก็คือคอร์ด G minor นั่นเองครับ สุดท้ายครับจาก G minor เรายกนิ้วก้อยออกครับเป็น minor 7 หรือ G minor 7 ทั้ง 5 ประเภทนี้ชื่อเขาจะเปลี่ยนไปตามโน้ตสาย 6 นะครับ ช่องที่ 1 โน้ตสาย 6 คือ F กดคอร์ดทั้ง 5 แบบก็จะกลายเป็น F F major 7 F dominant หรือ F 7 F minor หรือ F minor 7 พอไปกดช่องที่ 5 โน้ตสาย 6 ช่องที่ 5 เป็น A นะครับ ก็จะได้คอร์ด A A major 7 A dominant 7 หรือ A 7 ครับ A minor และก็ A minor 7 ถ้าช่องที่ 2 ล่ะ สมมุติจะกดแบบนี้ที่ช่องที่ 2 จะเป็นชื่ออะไร นักเรียนก็ไล่ก่อน E F G อ้าว ช่องที่ 2 มันคือ F sharp ครับ หรือ G flat กดที่ช่องที่ 2 จะได้ทั้งคอร์ด F sharp ก็ได้ หรือคอร์ด G flat ก็ได้ ได้ 2 ชื่อครับ และถ้าเปลี่ยนเป็นรูปแบบต่างๆ ทั้ง 5 แบบก็จะเป็น F sharp major 7 F sharp 7 F sharp minor F sharp minor 7 หรืออาจจะเป็น G flat G flat major 7 G flat dominant 7 G flat minor หรือ G flat minor 7 ลองช่องที่ 4 กันหน่อยครับ ช่องที่ 4 เป็นโน้ตอะไรไล่ก่อน E F G A เขาอยู่ระหว่าง G กับ A ช่องที่ 4 ก็คือ G sharp หรือ A flat major ก็จะเป็น G sharp major หรือ A flat ถ้ากดแบบ major 7 ก็จะเป็น G sharp major 7 หรือ A flat major 7 ถ้ากดแบบ dominant 7 ก็คือ G sharp 7 หรือ A flat 7 ถ้ากดแบบ minor ก็จะเป็น G sharp minor หรือ A flat minor ถ้ากดแบบ minor 7 ก็จะเป็น G sharp minor 7 หรือ A flat minor 7 นี่คือโน้ตหลักอยู่สาย 6 ชุด ต่อไปเป็นคอร์ดบาร์หรือคอร์ดทาบที่โน้ตหลักชื่อของคอร์ดเขาจะเปลี่ยนไปตามโน้ตสาย 5 บ้างครับ แน่นอนครับมี 5 ประเภทอีกแล้วครับ เช่นครูยกตัวอย่างที่ช่องที่ 2 ครับ ช่องที่ 2 คือโน้ตอะไร A B C D ช่องที่ 2 คือโน้ต B ครับสาย 5 ถ้าครูจับแบบนี้ เรียกว่าคอร์ด major มันก็กลายเป็นคอร์ด B major จับแบบใหม่เป็นแบบนี้แบบที่ 2 เรียกว่า major 7 ก็จะกลายเป็นคอร์ด B major 7 จับแบบใหม่เป็นแบบนี้ครับ B dominant 7 หรือ B7 จับใหม่เป็นแบบนี้ครับ B minor นั่นเอง แล้วก็ยกนิ้วก้อยออกเป็น B minor 7 เมื่อเลื่อนการจับคอร์ดทั้ง 5 แบบไปตามช่องต่างๆ ชื่อคอร์ดก็จะเปลี่ยนไปตามโน้ตสาย 5 ครับ เช่นไปจับที่ช่องที่ 4 4 คืออะไรครับ A B C D ช่องที่ 4 คือ C sharp ครับ หรือ D flat นะ ถ้าเป็น C sharp ก็จะเป็นคอร์ด C sharp C sharp major 7 C sharp 7 C sharp minor C sharp minor 7 นะครับ การสอบกับคุณครูนะครับครูจะให้นะครับนักเรียนสุ่มจับฉลากนะครับ แล้วก็นักเรียนได้คอร์ดไหนจะให้นักเรียนกดคอร์ดนั้น แล้วก็ดีดให้คุณครูฟัง ใครสามารถทำได้ 10 คอร์ดต่อเนื่องจำได้นะครับ รับไปเลยนะครับคะแนนเต็มฝึกกดกันนะครับคอร์ดบาร์แล้วเดี๋ยวจะได้ใช้ในเพลงต่อไป รวมไปถึงเอาไปเล่นเพลงก่อนหน้านั้นนะครับ ที่เราฝึกกันก็คือเพลงไม่ต่างกัน ซึ่งในเพลงไม่ต่างกันมีคอร์ด B flat B flat เป็นโน้ตที่อยู่สาย 5 ช่องที่ 1 ครับ A B B flat อยู่ช่องที่ 1 เมื่อคอร์ดอยู่โน้ตหลักอยู่สาย 5 คอร์ด major เรากดแบบนี้ นี่คือคอร์ด B flat อีกคอร์ดหนึ่งก็คือคอร์ด F ครับ ในเพลงไม่ต่างกันจะมีคอร์ด F F คือสาย 6 ช่องที่ 1 ครับ กดแบบ major ก็เป็นแบบนี้ เราจะได้คอร์ด B flat กับคอร์ด F ไปใช้ในเพลงไม่ต่างกันจังหวะสบายๆทำให้เพลงไม่ต่างของกันของเราเป็นเพลงที่สมบูรณ์ขึ้นอีกด้วยครับผม แล้วเจอกันใน EP ต่อไปครับ